ความสวยงามนี้
สวัสดีค่ะ
วันที่ 1 ธันวาคมค่ะ
พบกับครูชุติมาพรชาแนลนะคะ
ทางแสดงมีการจำหน่ายต้นกล้าจาก
วันนี้ครูชุอยู่ที่
ไม้ดอกไม้ประดับ
พันไม้สวนอารามมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กำแพงแสนจังหวัดนครปฐม
ในราคาต้นละ 15บาท และต้น 100 บาท ทางเรายังมีการจำกัดว่าวิธีการจำหน่ายในราคาย่อมเยา
วันนี้ครูชุมาเม้ามอยมาเล่าเรื่องน้องอุ๋งอิ๋งหลายๆเรื่องเลยนะคะ
รวมถึง เครื่องดื่มและของแต่แตงโม ทางเราก็มีบริษัทบริการค่านะคะ
โอ้โห ไม่ว่าน้องจะไปทำการแสดงที่ไหน
นอกจากนี้ทางด้านในยังมีการจำหน่ายกล้วยไม้
มีแต่อายะอายะตลอดผู้คนมากมายมาให้การต้อนรับ
และก็จะเห็นการตกแต่งจากความวิจิตรค่ะ วาดละ10 บาทก็แถมเป็นของฟรี 100 บาท
ตอนนี้นะคะ น้องก็ได้ลงมา
ขอให้ทุกท่านเลือกอย่างมีความสุข ขอบคุณค่ะ
นี่นะคะ อะไรครูชุลงมาอะไร เดี๋ยวดูสวยๆก่อนนะคะ ดูสวยๆ สวยไหมล่ะคะ สวยใช่ไหมคะ วันนี้ครูชุก็จะมาเม้าท์มอยเรื่องเล่าของน้องอุ๋งอิ๋งให้ฟังนะคะ ว่ามีอะไรเกิดขึ้นกับน้องบ้างช่วงนี้นะคะ เขาเรียกว่ากระแสแรง กระแสมาแรง กระแสดังใครที่จะไม่รู้จักวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง หรือน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง ตอนนี้วัยกำลังสดใส วัยกำลังชื่นชมนะคะ เหมือนกับดอกไม้นานาพันธุ์ดอกไม้นานาชนิดที่เปล่งประกายสวยงาม เหมือนเมื่อวานนี้น้องมาในชุดออร่า สวยสวยนะคะ แต่งตัวก็เรียบร้อย ขนาดมารายการไลฟ์สดนะคะ ก็ยังสวยงามอร่ามเลยนะคะ ตอนนี้ล่ะคะ โอ้ยวันนี้ขณะนี้น้องอยู่ในรายการ Workpoint ช่อง 23 นะคะครูชุก็มาเล่าสถานการณ์ปัจจุบันให้ฟังว่ามีอะไรบ้างนะคะ แล้วก็มาชมสิ่งสวยๆงามๆกับครูชุนะคะ ครูชุก็บอกว่าช่วงนี้น้องเดินสายอยู่ที่ภาคกลางนะคะ น้องเดินสายอยู่ที่ภาคกลาง เดี๋ยวเถิบมาอีกนิดนึงมาชมต้นไม้สวยๆอีกสักนิดนึงนี่ใช่ไหมคะ สวยไหมล่ะคะ ด้านหลังครูชุสวยใช่ไหมคะ ตอนนี้นะคะ น้องนะคะเขาเรียกว่าจะพูดว่าทัวร์คอนเสิร์ตก็ได้นะคะ ทัวร์คอนเสิร์ตครึ่งเดือนนะคะ ตอนนี้น้องก็จะมาอยู่แถวกรุงเทพภาคกลางปริมณฑลนะคะ เกือบ 15 วันนะคะ แล้วก็วันที่ 11 กับวันที่ 12 ก็จะมีรายการพิเศษ 11 12 รายการพิเศษ พิเศษยังไงครูชุ พิเศษสิคะ พิเศษตรงที่ว่านะคะ จะยกกองถ่ายภาพยนตร์เรื่องคายอ้อในวันที่ 11 และ 12 วันที่ 11 นะคะ เขาเรียกว่ากองถ่ายภาพยนตร์เรื่องคายอ้อ ยกกองสาวน้อยเพชรบ้านแพง นำโดยบอสโจยมนินทร์และน้องอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพง <coughs> อะไรครูชุ ติดคอกับแอมเลยนะคะ ตื่นเต้นตื่นเต้นนะคะ อยากก็บอกพ่อพ่อแม่แม่ FC แต่ละท่านนะคะ นี่นะคะอะไรครูชูอ๋อเดี๋ยวเราต่อนะคะ เดี๋ยวชมต้นไม้ข้างหลังครูชูก่อนนะคะ นี่นะคะ ต้นไม้สวยๆก่อนนะคะ ชมต้นไม้สวยๆนะคะและอะไรครูชูเล่าต่อโอ้ยโอ้ยโอ้ยนะคะเราต่อใช่ไหมคะ ได้เลยค่ะได้เลยนะคะ พอประมาณวันที่ 11 และวันที่ 12 ใช่ไหมคะเขาเรียกว่า FC ครูชู FC ของสาวน้อยเพชรบ้านแพง และ FC น้องอุงอิงเพชรบ้านแพงนะคะ จะมาเขาเรียกว่ายกกองถ่ายภาพยนตร์คายอ้อมาที่วัดบางปิ้งนะคะ วัดบางปิ้งนะคะอยู่ที่ไหน วัดบางปิ้งก็อยู่ที่จังหวัดสมุทรสาครไงล่ะคะ เราจะมาดูกันซิว่านะคะ ฉาก แสง เสียง สีเป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วเราก็มาชมกองถ่ายภาพยนตร์ใช่ไหมคะ แล้วก็จะมาดูว่าเขาถ่ายทำกันอย่างไรบ้างนะคะ และมีตัวแสดงหลักใครบ้าง แต่ที่รู้ๆตัวแสดงหลักก็คือน้องอุงอิงเพชรบ้านแพง และบอสโจยมนินทร์เขาเรียกว่าพ่อลูกคู่บุญนะคะ พ่อลูกคู่บุญก็จะมาเจอกันนะคะ แล้วก็ดารามากมาย ดารามากมายเลยนะคะ อยากดูแล้วใช่ไหมใช่ใช่ใช่อยากดูอยากดูนะคะ แต่วันที่ 11 และวันที่ 12 เขามาทำการ เปิดกล้องค่ะเปิดกล้องกันหรือเปิดกองภาพยนตร์คายอ้อนะคะ และเราก็มารุ้นกันสิว่าน้องอุ๋งอิงจะรับเป็น อะไร รับเป็นบทอะไร เราก็มาชมมาเชียร์กันนะคะ มาชมมาเชียร์น้องอุ๋งอิงเพชรบ้านแพง และวงสาวน้อยเพชรบ้านแพง และอีกหนึ่งวงครูชูไม่เคยลืมวงหนึ่งและวงสองสาวน้อยรำเพลินโชว์นะคะ เดี๋ยวเราก็มาชมสาวน้อยรำเพลินโชว์กันนะคะ ทั้งวงหนึ่งและวงสองแต่ตอนนี้นะคะ เราก็มาชมต้นไม้สวยๆกับครูชุก่อนนะคะ นี่แหละค่ะ ต้นไม้สวยไหมล่ะคะ ดูด้านหลังครูชุใช่ไหมคะ
เรียน
สวยมากๆเลยนะคะเดี๋ยวครูชุเถิบเข้ามาอีกเถิบเข้ามาอีก
ท่านผู้เข้าชมนะครับ บูธกล้วยไม้ทุกท่านนะครับ
สวยไหมล่ะคะ
ขอทุกท่านนะครับกรุณาอย่า
สวย โอ้โห
สัมผัสกล้วยไม้นะครับและก็อย่าเหยียบบอสนะครับ
นี่นะคะ สวยนะคะ เอ้ยสวยสวยสวยนะคะ
เพราะจะเกิดความเสียหายนะครับเพราะเราต้อง
เอาครูชูเล่าต่อเล่าต่อจ้าเล่าต่อนะคะ
มีผู้รับชมเข้ามาอีกหลายวัดนะครับ
แล้วก็น้องอุ๋งอิงนะคะ
จะได้ชมสวยไปนานๆเลยครับ
ก็บอกว่าน้องเนี่ย ไป
จนถึงวันที่
เดินตลาดนัดหรือไปเที่ยวเนี่ยแหละค่ะ
10 ธันวาคม
น้องก็พูดขึ้นมาว่า
และผู้เของเรานะครับ
120 <laughs> 120
ภาควิชาการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์และชุมชน
อันนี้ครูชูก็มาเม้ามอยให้ฟังนะว่าคืออะไร
คณะศึกษาศาสตร์และพละศาสตร์นะครับ
120 นะคะ และก่อนที่จะ120นะคะ น้องก็ได้เล่นกับพ่อนนท์นะคะ
เรามีกล้วยอบจากจัดจำหน่ายครับ
พ่อนนท์กับน้องอุ๋งอิ๋งก็ได้คุยกัน
มีข้าวแต่น้ำแตงโม
แล้วก็เอาเงินให้ใช่ไหมคะ
มีน้ำ
แล้วพ่อนนท์ก็ยื่นเงินให้กับน้องอุ๋งอิ๋ง
หวานโซดานะครับน้ำอัดลมน้ำเปล่านะครับ
แล้วน้องอุ๋งอิ๋งก็พูดว่านะคะพ่อนนท์พ่อนนท์นะคะ
และก็ยังมีแคคตัสนะครับ
4,000 ค่ะ 4,000นะคะ 4,000 นะคะ
จากฟาร์มวิเศษเองนะครับ
อันนี้น้องอุ๋งอิ๋งหลุดออกมาว่า 4,000 ค่ะพ่อนนท์ 4,000 พ่อนนท์นะคะ
มีก้อนเห็ดนะครับก้อนละ10 บาท
แต่ของพ่อกรรชัยยังนะคะยังนะคะ
10 ก้อนแถม 1ก้อนนะครับ
ของพ่อกรรชัยคือวันที่
มีบริการจัดส่งฟรี
14 นะคะ เวลา 2 ทุ่มนะคะ ถึงจะบอกนะคะว่า
มีกล้วยไม้จัดจำหน่ายมีสับปะรดสีเพียงต้นละ 10 บาทเท่านั้นนะครับ
เลขแบงค์ 20กับเลขแบงค์ 500 อ่ะ เรียงกันเป็นเลขอะไร แต่ตอนนี้พ่อกรรีชัยยังไม่บอก
และม ต้นกล้าพืชผักสวนครัวนะครับในราคา
อุบเอาไว้ก่อนนะคะ อุบเอาไว้ก่อน แต่ที่แน่ๆนะคะ
ตกช่อละ 15 บาท 7ถุง 100 บาท
เราก็ รุ้นกันต่อไปนะคะ
ครับผม
ว่าพ่อกรรชัยจะบอกเลขเรียงอะไรนะคะ อันนี้นะคะไม่ได้มาบอกหวยนะคะไม่ได้มาบอกตัวเลข
ครับขอประชาสัมพันธ์อีกรอบนะครับขอความกรุณาทุกท่านนะครับที่เข้าชม
แต่มาเล่าฟังมาเล่าสู่กันฟัง
ซุ้มจัดแสดงกล้วยไม้ครับ
ว่าเลขธนบัตรเป็นเลขอะไรนะคะครูชูก็มาเม้ามอยความเคลื่อนไหวต่างๆให้ฟังนะคะ
ขอความกรุณาอย่าสัมผัสกล้วยไม้ อย่าเหยียบต้นมอนนะครับเพราะจะเกิดความเสียหายนะครับ จะได้รับชมกันจนถึงวันที่
อ้าวครูชู แล้วคืนนี้
10 ธันวาคมนะครับผม
น้องไปเล่นที่ไหนอ๋อคืนนี้เหรอคะคืนนี้วันที่นะคะ วันที่
และในบูธของเรานะครับมีจัดแสดงโชว์นะครับ
เมื่อวานนี้ใช่ไหมคะเมื่อวานนี้
การจัดสวนโต๊ะ
วันที่ 6ใช่ไหมคะวันที่ 6น้องไปเล่นที่ชลบุรี
แคคตัสนะครับสวนผักแคคตัส
แล้ววันที่
สวนโต๊ะกล้วยไม้นะครับ
7 นะคะ พระนครศรีอยุธยาค่ะ
ของนิสิต
ไปเป็นกำลังแรงใจให้กับน้องอุ๋งอิ๋งกันได้นะคะ
นักเรียนนะครับ ผู้เข้าร่วมการประกวด
ในวันที่
ขอให้ท่านที่สนใจนะครับเดินรับชมได้นะครับผม
7 พระนครศรีอยุธยานะคะ อย่าลืมไปเป็นกำลังแรงใจให้กับกีฬาอุ๋งอิ๋งด้วยนะคะ คลิปนี้
และมีการ
ครูชูก็ขอลาไปก่อนนะคะ
จัดประกวดกล้วยไม้นะครับ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับครูชุด้วยนะคะ
จาก ฟาร์มต่างๆนะจากสวนต่างๆภายนอกมหาวิทยาลัยนะครับ
เดี๋ยวครูชุจะตามเกาะ สถานการณ์โอ้ยพูดเร็วเลย
ขอให้ทุกท่านเข้า
จะรีบไปไหนครูชุสับเอาสับเอา
รับชมได้นะครับก็มีการจัดประกวดเรียบร้อยแล้ว
โอ้ครูชุจะรีบไปดูน้องนะคะ
มีการประกาศรางวัลเรียบร้อยแล้ว
ที่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
ขอให้ทุกท่านเข้าชมความสวยงามงามได้เต็มที่เพราะจะได้รู้ว่า
คลิปนี้นะคะ ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ
ระดับที่หนึ่งอ่ะมันสวยขนาดไหนครับ รางวัลสุดยอด